สวัสดีครับผม มื้อนี้พามาขอดอกบักอึนะครับ มื้อนี้ อยู่สวนบานบ่ทันหลายนะครับ ดอกตัวผู้ ก็เลยพามาขอสวนของลุงนะครับเนี่ย เพิ่นปลูกก่อนนะครับ งามแฮง เบิ่งได้ครับเนี่ย ร่องไอ้เพิ่นถิ่ม 6 เมตรนะครับเนี่ย 5 เมตร 6 เมตร เดี๋ยวสิถามเพิ่นเบิ่งให้นะครับ ร่องเดิน 2 เมตรนะครับนี่ เพิ่นครับ เพิ่นสมดอกอยู่ฮ่มไม้นะครับ ครับ หน่วยที่เพิ่นตัด เพิ่นปลูกก่อนนะครับ พอดีมาขอดอกนำเพิ่นนะครับ อยู่สวนดอกบ่ทันหลาย เครือนี่เพิ่นก็เก็บแต่พวกที่เก็บได้นะครับ พวกที่บ่ได้เพิ่นก็ปล่อยถิ่มนะครับ เหยียบไปเลย มันสิบ่ตัดนะครับ ครับ บ่ทันได้เดินสายน้ำอยู่ ท่อน้ำบ่ทันได้วางนะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปถามเจ้าของเพิ่นนะครับ เครือเดียวนะครับนี่ เครือเดียวกัน เครือเดียวติดสองครับ วันนี้เครือที่สามครับนี่ หน่วยนั้นมันฝ่อนะครับ มันติดสองหน่วยแล้ว ใกล้ทั่วแล้วบ่ พุ้นบ่ ย่างลงไปลุ่มพุ้นบ่ โอ้ เก็บตกว่าซั่นซะ เก็บตกม่วนเลย มันบานล้น ท่อน้ำบ่ทันได้เดินเลยตัวนี้ โอ้ย เพิ่นธุรกิจหลายเนาะ ทางนั้นปลูกแล้วบ่ ฝั่งทางนั้น โอ้ ปลูกข้าวโพด
ตามจริงมันสิปลูกตั้งแต่วันที่ 28 29 บาดนี้มันกล้าบ่เกิด 2 สองป๋อง ผมก็เลยเปลี่ยนแผนเลย
ย่านเอาบ่ทันเนาะ ผู้เดียวเนาะ บักอื้อพันธุ์หยังนี่
ศรีเมืองไง 505
โอ้ ศรีเมืองไง ศรีเมือง 050 เจ้าถิ่มร่องเท่าใด ร่องเครือมันนี่
5 เมตร
ถิ่ม 5 เมตรคือกัน ร่องยาวนี่ก็ 2 เมตรเนาะ
แม่น
ครับทุกคน จักป๋องนี่พื้นที่ตัวนี้
ตัวนี้อันสี่ป๋อง กล้าสี่ป๋อง แต่ว่ามันก็สิเหลือประมาณสามถาด แต่ว่ามันสามตัวนี้ สามเบิดเลยสามถาด มันก็เลยกลายเป็นสี่ถาด
สี่ป๋องพอดีเนาะ
สี่ป๋อง ตามจริงมันบ่เต็มสี่ดอก
เจ้าใส่พื้นที่จักไร่ สี่ป๋อง
5 ไร่
สี่ป๋อง 5 ไร่ ปลูกสองบ่นี่ ต้นเดียว
สลับกัน
ปลูกสลับกันเนาะ
แม่น สลับสองก็มี หนึ่งก็มี
สองหนึ่ง สองหนึ่ง บอกง่ายๆว่าสี่กระป๋องปลูกให้มันเบิดใน 5 ไร่
แม่น แต่ว่ามันสลับสอง
งามแฮงเนาะ อื่นเนาะ ติดหน่วยดีบ่ มีโลนบ่
ปีนี้คืออยู่ จ้ำดอก
สมง่ายเนาะปีเนาะ
ข้อยคิดว่าจ้ำดอกได้อยู่ดอก
แม่น ขนาดดอกสองก็ยังติด
แม่น
นี่ดอกสองจ้ำต่อกันติดเบิดเลย
ที่ไสว่าอัน
ติดง่ายอยู่
สองหน่วยพี้เด้ มันอยู่นำกัน อันมันสมให้แนวใดบุนี่ มีแก้วนะ มีแก้ว
ติดดีอยู่ดอก ติดดีอยู่ คือเลาะเบิ่งก็ติดดีอยู่ นี่ก็หน่วยแหนงอันนี้ หน่วยแขนงมัน
มันจ้ำ จ้ำแล้วมันอยู่เลย
กำลังงามหน่วยมัน
ติดแต่ลูกที่มันสมให้บ่ผ่านปีนี้ มีความมั่นใจเนี่ย ฟ้าวเมือเด้อ ให้ปรึกษาอันนี้นำ
ลูกมาสมซอยมันบัดนี้
ฮะ
ลูกมาสมซอย
แม่น ลูกมาสมซอย
สมผู้เดียวบ่แล้วเด้อ หลายหนึ่ง <laughs> อย่างขี้ร้ายก็สามคนขั้นต่ำ
แม่น ที่ไสที่ว่าจะให้เบิ่ง ที่สองหน่วยเฮียงกันสองดอก
ของผมเคยเอาไว้อยู่
มันบ่ปิดเลย
ใหญ่บ่แฮงเด้
จักแน่ดิ
มันสิอยู่ประมาณ 3 โล หน่วย แต่ว่าถ้ามันสมบูรณ์มันก็เสมอกัน ถ้าบ่สมบูรณ์หน่วยหนึ่งมันสิงาม หน่วยหนึ่งมันสิออกเบี้ยวๆ มันจะหลุบร่อนหนึ่งสองร่อนซี้นะ
เสียดายมันก็เลยบ่ปิด
เดี๋ยวเอาไม้ปักไว้ทดลองเบิ่ง ให้เบิ่งอยู่
ก็เลยปล่อยมันเลย เสียดาย
แต่ว่ามันบ่เป็นหยังดอก มันส่วนหลายอยู่ เอาไว้ได้อยู่ ถ้ามันมีราคาปีนี้ขายได้เบิด คือ <laughs> โอ้ย มานี่แล้วเนาะเพิ่นเนาะ
โอ้ย สาธุ ถ้ามันหมานนี่บ่ลืมกันดอก
อู้ เพิ่นได้ปลูกก่อน คลุมผ้าแบบบ่ได้เอาผ้าออก ดึงเข้าสองข้างครับ ดึงเข้ามาโฮมอยู่กลาง เพราะว่ามันเอาออกบ่ได้เนาะ เครือมันยาวแฮงอะเนาะ ช่วงฝนก็ตกเร่งคัก ปลูกสู้ฝนคือกัน เดี๋ยวผมเก็บดอกขู่ก่อนครับนี่ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชม